หัวข้อที่จะทำวันนี้นะ มันเป็นหัวข้อ ที่ว่า ความรู้สึก ของเขาคนนั้นตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้ ความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้ เป็นอย่างไรเนาะ อาจารย์ก็ใช้ไพ่สำรับนี้นะ ดูได้เนี่ยทั้ง12ราศีเลยนะ ทั้ง7วันเกิด นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์บอกทุกรอบนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะดูแล้วเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานเอาไปปรับใช้กับในชีวิตประจำวันดูแล้วอย่าเครียดอย่าตึงเครียดมาก นะคะ โอเคค่ะ หัวข้อที่ทำนะคะก็คือความรู้สึก ของเขาคนนั้นน่ะ ตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้ นะคะโอเคค่ะ ขอพลังงานนะคะขอพลังงาน จักรวาลพลังงานออร่านะคะ แสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะให้อาจารย์เปิดไพ่ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงใจคุณ นะคะโอเคนะมาเลยเรามาเช็คพลังงานของตัวคุณก่อนเลยอันดับแรกนะอาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะเป็นสำรับธรรมดาธรรมดานี่แหละเช็คแค่คุณ3ใบนะคะว่าพลังงานตอนนี้ณเวลานี้คุณเป็นอย่างไร คุณมีพลังงาน ยังไงบ้างความรักเป็นยังไง ความคิดเห็นความอ่านอะไรเงี้ย เหมือนแบบ คุณ อยากจะทำอะไรกับในชีวิตของคุณหรือบ้างหรือเปล่าเนาะขออนุญาตสับไพ่ให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ดูแล้วอย่าไปนั่งเครียดตึงเครียดนะแล้วใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอเคเนาะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะฟังให้จบกันก่อน <laughs> สนุกนะฟังแรนดอมเนี่ยโอ้พลังงานของคุณตอนนี้นะ เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้กำลังเอาพลังงานลบๆอะที่เข้ามาดูนะออกไป พลังงานที่กำลังลบภายในวันนี้อาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรที่มันแย่ๆนะ หรือทำให้ ชีวิตคุณเหมือนแบบไม่มีความสุขอะคุณกำลังจะสั่นมันออกไป คุณไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังไม่อยากรับเห็น คุณกำลังเอาพลังงานด้านบวกของคุณแสงอาทิตย์เห็นไหมจากท้องฟ้าแสงอาทิตย์มากระทบกับอัศวินคิงก็คือพระราชาตนนี้เห็นไหมถือเหรียญนะคะถืออะไรอาวุธนะคะป้องกันไว้ไม่ให้อะไรไม่ให้แม้สิ่งที่มันรู้สึกว่าที่ทำให้ energy ของคุณลบ นะคะแต่คุณก็ได้ยินรับฟังมาแหละแต่คุณไม่อยากที่จะเหมือนแบบเอากลับมาคิดและใส่ใจ นะคะเหมือนคุณได้ไปทำงานวันนี้หรือคุณได้เจอคนมากๆมากหน้าหลายตาหรือได้ประชุมไปสังสรรค์คุณจะมีข้อโต้แย้งในองค์กรของคุณ หรือ สิ่งที่มันอาจจะไม่กระทบกระเทือนหูคุณหรือสิ่งที่มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แต่คุณเก่งมากนะคะคุณใช้พลังงานด้านบวกของคุณส่งแสงออร่าของคุณที่มีอยู่ในตัวของคุณนะปังปึ้งใช้สติใช้ความนิ่งใช้ความคิดแล้วฟังคนที่คิดลบ นะคะแล้วคุณก็พูดไปคำเดียวปึ้ง มันเหมือนเป็นการถกปาฐกถาหรือ ได้อยู่อะไรท่ามกลางที่มันเป็นเหมือนแบบ สิ่งมลพิษมนต์ดำของคุณเนี่ยคุณจะเหมือนแบบโอ้ฉันไม่กลัวนะฉันรู้สึกว่าฉัน energy น้อยจังเลยฉันอยากจะเดินหลีกหลบหนีคนคนนี้จังเลยซึ่งคุณก็อดทนฟังมาตั้งนานเนี่ยเป็นเพราะว่าพลังงานด้านบวกของคุณอะ เริ่มดีแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นมาก นะคะไม่ใช่ดีธรรมดานะดีมาก มีอะไรที่มันชัดเจนมีอะไรที่มัน support ตัวเองมากขึ้นมีอะไรที่มันรู้สึกว่า มันสามารถทำให้คุณแบบ เติบโตและเดินไปข้างหน้าคุณไม่ยอมที่จะเอาคำพูดลบๆของคนน่ะมาทำให้คุณบั่นทอนคุณและทำให้คุณแบบดูด้อยค่าลง นะคะนี่คือตัวคุณนะคุณเก่งนะ คุณจากความคิดที่คุณแบบ ไม่กล้าที่จะทำอะไรเงี้ยคุณ ได้ออกจากโลกกว้างได้ใส่เสื้อเกราะ เสื้อเกราะก็คือความคิดของคุณความใจเย็นของคุณ นะคะมันเป็นเกราะป้องกันในตัวคุณความนิ่งของคุณมากขึ้นพอคุณนิ่งลงคุณใช้สติคุณใช้ปัญญามากขึ้น คนที่เก่ง โอเคล่ะคุณก็อาจจะอยู่กับคนที่เก่งที่สุด หรือ อาจจะเป็นระดับสูงๆผู้บริหาร หรือไปเจอคนที่เก่งมากมี infinity ที่เยอะกว่าคุณหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะใช้ความนิ่ง อันนี้ล่ะค่ะข้อดีของคนที่ อยู่ท่ามกลางของคนเก่งต้องใช้ความนิ่งมองคิดวิเคราะห์แยกแยะข้อความข้อมูลต่างๆตรงนี้คุณทำได้นะเพราะอะไรพลังงานแสงพลังงานจักรวาลหรือพลังงานออร่าเนี่ยจัดสรรความดีของคุณ กระบวนการความคิดการทำงานของคุณให้มันเหมือนแบบรู้สึกว่าทำให้คุณ คิดได้เยอะยิ้มได้แล้วก็ไม่เอาสิ่งที่มันกระทบในจิตใจของ เรื่องแย่ๆนะมันมากระทบในจิตใจคุณงานของคุณผ่านไปได้ดีเพราะว่าอะไรคุณใช้ความอดทนนะคะคุณอดทน อยู่กับสิ่งพวกนี้มานานแล้วตั้งแต่เด็กหรือคุณอดทนมันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันสบายมากชิลๆมากสำหรับฉันฉัน ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่มันมาตรงนี้มันมากระทบจิตใจฉันเลยฉันไม่ได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ฉัน คิดลบอะ หรือคนคิดลบอะจะมาทำให้ฉันลบตาม อันนี้เป็นข้อดีของตัวคุณนะ โอเคนะ เป็นข้อดีของตัวคุณเรื่องงานเนี่ยคุณทำได้คุณอดทนคุณอยู่ได้อยู่แล้ว คุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะได้เริ่มงานใหม่ อาจจะมีแผนทำงานใหม่ อาจจะอยู่กับผู้หญิงเยอะนะคะ มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง แต่คุณใช้สติ คุณเป็นคนฉลาด ไม่ค่อยรู้เลยแหละว่าถ้าคุณปะทะกับคนพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นคุณก็จะใช้ความนิ่งมากกว่า คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะความรู้ต่างๆนะคะ ใช้สมองในการทำงาน คุณใช้ใจด้วยล่ะ คุณใช้ใจ คุณให้ใจเขาไปก่อน คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วเป็นคนที่มือไม้อ่อน เวลาเพื่อนร่วมงานหรืออะไรใช้ หรือว่าใครใช้คุณเนี่ย คุณก็จะมีความ ไม่ได้เป็นคนขี้เกียจอะเป็นคนน่ารักอะมี energy หรือเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนน่ารักไปเลยอะ แล้วฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะแบบชอบรักเอ็นดูและเมตตา ไม่ค่อยมีปัญหากับคุณหรอก ใครมีปัญหาแต่คุณไม่มีปัญหานะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่กับคนพวกนี้ได้เลย ฉลาดนะ นะคะ ฉลาดเนาะ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เซนส์ดีเซนส์แรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่กับหลายๆอย่างทุกๆอิริยาบถเนาะ ตอนนี้โอเคค่ะ อาจจงใช้สติในการทำงาน เรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย คุณอาจจะได้เจอเพื่อนนะในรอบสัปดาห์นี้ หรือพรุ่งนี้ก็ได้ นะคะอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนที่มันเหมือนแบบคุณกำลังรอคอยเขาอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคุณอ่ะอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันทำงานหนักนะช่วงเนี้ย ใช้สมองแก้ปัญหาอะไรเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ มันเหมือนแบบ มีเรื่องมาให้คิดอีกแล้วอ่ะ เปรียบเสมือนฟันเฟืองเลยในองค์กรที่มันใหญ่ๆอ่ะ โอ้ทางงานเงินคุณผ่านไปได้นะ คุณก็อาจจะมีบ้างเรื่อง สะดุดเกี่ยวกับทางเรื่องการเงิน คุณกำลังหาช่องทางการทำเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์ หรือคุณอยากจะหารายได้เสริมจากการทำงานประจำนะคะ เพราะว่าเงินทางเดียวของคุณมันอาจจะไม่พอ นะคะ หรือคนที่มีเงินอยู่แล้ว หรือมีอะไรแล้วคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง plan ที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือทำธุรกิจที่ไม่ให้มันเติบโต นะคะ โอเคค่ะ โอเคเนาะ ก็จะมีระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คือหัวเข่า น้ำหนักตัว มีอาการปวดข้อเข่าข้อมือข้อเท้า เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะนะคะ ระบบขับถ่าย โอเคเนาะ บอกหมดแล้วนะ ภาพรวมเนาะ แล้วก็ มาทางดูดามาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณเนาะ มันเป็นเช่นไร ความรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร มาเช็คพลังงานของเขานิดนึงค่ะ พลังงานของคนรักของคุณ หรือคนที่แอบชอบ คนที่แอบแซ่บ คนที่เรามองอยู่เนี่ย อาจจะเป็นใครอะคนในองค์กรไหมแอบชอบเขาอยู่นะคะแม่ ทำไมอะหนูชอบเขาจังเลย อะไรอย่างงี้ โอเคค่ะ หนูแอบแซ่บเขาอยู่ค่ะ มาค่ะดูได้เลยค่ะโอเคค่ะพลังงานของคนคนนั้นคนคนนั้นเนี่ยอยู่เป็นคนใกล้คุณไหมใช่ค่ะเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะเป็นคนใกล้ตัวคุณเป็นคนที่เคยเจอคุณแล้วเป็นคนที่เคยพูดคุยเจรจาพบปะสังสรรค์นะคะคนที่อยู่ในองค์กรคนที่แอบชอบแอบแซบ <laughs> ความรักไม่ชัดเจนก็ใช่สามีภรรยากันที่อยู่ด้วยกันนะคะหรือ สามีคุณน่ะไปทำงานต่างประเทศหรือแฟนคุณกำลังคบกันอยู่ต่างประเทศฝรั่งผมทองนะคะหรือใครก็ตามที่อยู่แดนไกลก็ได้นะคะโอ้นะอยู่ใกล้ภูเขาอยู่ใกล้สวนไร่พืชผักผลไม้เนี่ยคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความรู้ความคิดนะคะเป็นคนที่ธรรมชาติหลายล้อมเป็นคนที่จิตใจดีนะคะคนคนนี้นะเป็นคนที่คุณเคยเจอแล้วแหละอาจจะเหมือนแบบ <laughs> เคยเจอเขาแล้ว คุยกันอยู่ คบกันแซบกันอยู่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ลึกๆในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดบอกใครได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ในใจ รอให้แน่ใจ รอให้ชัวร์ถึงจะเปิดเผยให้คนได้รับรู้นะคะคุณเป็นลักษณะแบบนี้กันกับคนคนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีให้คุณตอนนี้ ถึงแม้เขาจะไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ถึงแม้คนคนนี้จะไม่ชัดเจนกับคุณแต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณมี Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลง มันรุ่มร้อนจังเลยอ่ะมันหวือหวาจังเลยอ่ะมันอยากได้ข้อความจากคุณจังเลยอ่ะ มันเหมือนแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้นะมีความตื่นเต้นมีความเร้าใจกับคุณตลอดเวลา ชอบทุกๆอย่างที่เป็นคุณ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะเวลานี้ณเวลานี้วินาทีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกการรอคอยโทรศัพท์จากคุณ ข้อความคุณอาจจะทะเลาะกันตอนนี้แล้วคุณก็ดัดนิสัยเขาฉันไม่ส่งข้อความหรอก คุณรู้ไงว่าเขาหลงคุณหนักมากคุณรู้ไงว่าเขารอคอยคุณบางทีคุณก็บล็อกเขาไปเลยหรือเขาอาจจะบล็อกคุณไปเลยต่างคนต่างบล็อก เขาชอบแกล้งคุณ เขาชอบทดสอบและลองใจคุณทำให้คุณเสียใจ นะคะบางทีเขาก็อาจจะมีแบบเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างเนาะ คนคนนี้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทรงพลังนะเหมือนนางฟ้าเลยถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนแบบ เทพบุตรอะนะคะที่มีปีกแล้วมีความใจเย็นมีออร่าพลังงานแสงมา Temperance นะคะมีทั้งน้ำนะคะเทวดาตนนี้นางฟ้าตนนี้นะคะกำลังเหยียบน้ำนะคะเป็นคนใจเย็นอีกมือหนึ่งก็ถือถ้วยถ้วยก็คือถ้วยแห่งความรักมีปีกพร้อมที่จะโบยบินพร้อมที่จะมาหานะคะถ้าคุณทักเขาหรือคุณแบบตอนนี้นะถ้าคุณทักไปปุ๊บมาหาหน่อยได้ไหมพาไปทานข้าวหน่อยมาเลยคนคนนี้นะคนคนนี้กำลังรอคอยความรักจากคุณกำลังรอคอยคุณง้อ นะคะ อยากให้คุณง้อจังเลยเพราะเขามีความอีโก้แรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จบไม่ได้ลงไม่ได้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ง้อใครศักดิ์ศรีเยอะนะคะ แต่เขาจบที่คุณนะคนคนนี้ถ้าคุณพูดอะไรเขาก็จะยอมเชื่อฟังคุณทุกอย่าง เพราะด้วยความรักด้วยนะคะ ด้วยความรักด้วยหลาย ๆ อย่างที่เขามีให้คุณนะคะ เขาอาจจะผ่านเรื่องความรักมาแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ในทางเรื่องความรักมาแล้ว เขาอยากจะเหมือนแบบ สร้างครอบครัวสร้างฐานะสร้างอะไรไปกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ มีความรู้สึกว่าเขา ความไม่ชัดเจนของเขาอะ มันก็มีนะ ความไม่ชัดเจนของเขามันก็มี เพราะเขาอยู่ในสังคมที่มันเยอะๆ เห็นไหมมีพระต้นนี้นะคะ พระคนนี้นะคะ เด็ นะคะก็คือพระ นะคะ นั่งสังฆราชนั่งอยู่นะคะ บนบัลลังก์เป็นคนที่มีความรู้คุณคิดเป็นครูบาอาจารย์ เฉียบแหลมสติปัญญา นะคะงั้นเขาก็จะไม่ทำอะไรที่มันแบบพร่อง หรือเรื่องที่มันมาทำให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย หรือไม่ดีเขาก็จะมีแบบแผนชีวิตของเขา เขาจะไม่ค่อยยอมรับหรอกค่ะว่าเขาทำผิด เพราะเขามีความเป็นอีโก้ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำผิด บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่รักเบื่อเลือกเหมือนกัน รักเผื่อเลือก คบคุณเผื่อเลือก คบกันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด ถ้าใช่มันก็ใช่ ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยผ่าน อะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นความรักของคุณและเขามันเหมือนแบบเหนื่อยเนาะ เหนื่อยก็ต้องอดทน <laughs> เพราะคนรักเขาอะ ความรักของคนเรานี่ก็แปลกนะ ห้ามกันไม่ได้นะ คนเราอะเนาะ นะ นี่ไงเขามองการไกลถึงขนาดสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับคุณเลยนะ แต่เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้บอกนะคะ King of Swords ก็คือ พระราชากำลังถือ ไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าภาวะกันเป็นผู้นำแสงที่มันส่องมากระทบเขาเขาทำงานหนักเพื่อคุณและครอบครัว นะคะ บางครั้งเขาก็คุณอาจจะทะเลาะกันแล้วก็ผิดใจกันไม่ได้คุยกัน นะคะ มันเหมือนเป็นเส้นเส้นบางๆอะนะคะ คุณอาจจะเข้าใจผิดว่าเขามีคนนู้นคนนี้หรือเปล่าทำไมไม่คุย บางครั้งเขาเลือกที่จะเงียบมากกว่าที่จะมาปะทะเขารอให้คุณเงียบไปก่อน สถานการณ์มันตึงเครียดอยู่เดี๋ยวเขาก็ทักมาเองนะคะ โอเคเนาะเขาคนนี้นะจะไม่ทักให้ใครแต่เขาจะทักหาคุณ คนที่เพิ่งคบกันคนที่เพิ่งจีบกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใจแข็งใจเด็ดใจเดี่ยวมาก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะมาก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะเข้าถึงยาก คนคนนี้นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครสั่งเขาได้ ถ้าเขาไม่ทำก็คือไม่ทำ ถ้าเขาทำเดี๋ยวเขาจะทำให้เอง เขาไม่เคยแบบเรียกร้องความสนใจอะไรจากใคร เพราะเขาเป็นคนเก่งแกร่งตั้งแต่เด็ก เขาจะใช้สติและปัญญาในการคิดและตัดสินใจ ส่วนตัวเขาเจ้าชู้ไหมก็มีแหละในความเจ้าชู้นะคะเพราะคุณเพิ่งคบเขานี่เขาก็คิดว่าเขาอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะมีทางเลือก แต่ความที่เขาคิดถึงคุณสนใจคุณเพราะคุณมีความพิเศษ ความพิเศษของคุณยังไงก็คือความมีเสน่ห์ของคุณความมีน้ำใจ ความเป็นคนไทยของคุณความเป็นที่คนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเขาอยากได้คนแบบนี้ ฉะนั้นเขาก็สนใจคุณเป็นพิเศษ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็คือรักโหยหานะคะ ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็อยากจะโบยบินมาหาคุณกำลังเก็บค่าตั๋วเดินทางกำลังเก็บกระเป๋า อยากจะทำตามสัญญา ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หน้าที่ทำงานหน้าบริษัท ดีไม่ดีนะ คนเก่าคนเดิมของคุณอาจจะกลับเข้ามาก็ได้ เพราะเขาส่อง Instagram Facebook LINE YouTube ของคุณ TikTok อย่างเงี้ยเขาส่องอยู่ เขาเล็งๆไว้อยู่ เขาเล็งๆคุณไว้อยู่นะ คนเก่าคนเดิมเนี่ย โอเคนะ เป็นภาพรวมนะ ใครก็ตามคู่สามีภรรยากันที่กำลังทะเลาะกัน ก็เขากำลังปรับตัวเข้าหาคุณนะคะกำลังเหมือนเป็นข้าวใหม่ปลามันน่ะกำลังศึกษาดูใจกันนะคะ คนที่กำลังจะแต่งงานอาจจะมีบ้างนะคะที่ผิดใจกันตอนนี้นะ คุณมีแผนที่จะแต่งงานกัน คุณมีแผนที่จะ เดินจับมือไปด้วยกันเนี่ยต้องใช้สติให้มากๆนะ random มันเป็น random ที่ดีมากนะคะ และคุณก็ใช้สตินะ คนในกรณีคนที่กำลังจะแต่งงานเนี่ย เขาอาจจะเจอคนมากหน้าหลายตา อาจจะเจอผู้หญิงเยอะผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยอย่าหึงเขาเกินหน้าเกินตา คุณเชื่อไหมว่า เวลาคุณจะทำงานมงคลหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะมีมารเข้ามาทดสอบความรัก ของคุณและเขา นะคะ โอเคเนาะคุณก็เป็นคนจิตใจดีเหมือนกัน แต่คุณก็เป็นคนขี้หึงเขาก็เป็นคนขี้หึงเขาเนี่ยหึงยังหนักเลย คุณนะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตัวเขาโคตรที่จะหึงเลย หึงไปในทิศทางที่มันเป็นแบบไม่ควรที่จะหึงอะบางครั้งก็หึงหนักเกิน บางครั้งก็ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ย บางครั้งคุณก็เหนื่อยใจกับพฤติกรรมของเขาเหมือนกัน นะคะ โอเคเนาะแต่คุณก็ชอบนะ ที่เขาหึงคุณความรู้สึกของเขา วันนี้ตอนนี้ที่คุณได้รับรู้บางคนเนี่ยจีบกัน คุณอยากรู้จังเลยว่าพี่ในองค์กรเนี่ยโอเคสำหรับคนที่กำลังเหมือนแบบ เข้าไปจีบเขา มันเป็นเช่นไรอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เราไปจีบเขาหรือเขายังไม่รับรู้เนี่ย คนนี้เขาก็มีคลิกมี spark กับเราเหมือนกันนะ มันเหมือนแบบชอบอะชอบนิสัยเธอมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกระดุงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบนะ ชอบนิสัยใจคอของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นมาก คุณเปรียบเสมือนคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ คนวันศุกร์ คนวันพุธ คนวันอังคารเนี่ยลักษณะคุณจะเป็นแบบนี้เลย เป็นคนที่มีออร่าพลังงานเยอะนะคะ เวลาใครเห็นเนี่ย อาทิตย์ก็ได้ เวลาใครเห็นเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าคุณโดดเด่น ถ้าคุณไปในเพื่อน10คนหรือกลุ่มนั้นอะคุณจะโดดเด่นกว่าเขา เขาก็เล็งคุณไว้นะ คนในองค์กรคุณเนี่ยเดี๋ยวพี่ หนูชอบพี่จังเลย หนูชอบน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็เล็งคุณไว้ เขาก็ชอบคุณเนาะ คุณจิตใจดีนะ คุณจิตใจดีนะ น้องเนี่ยที่คุณชอบพี่เนี่ยที่คุณชอบเนี่ยเขาจิตใจเขาก็เล็งคุณไว้ ความรู้สึกของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากคุณหรอก แต่เขาคีปความรู้สึกของเขาไว้แค่นั้นเอง นะคะ โอเคเนาะ อะไรก็แล้วแต่คุณกับเขาน่ะได้ผ่านช่วงเวลา แย่ๆในชีวิตมาด้วยกันและสำหรับคนที่กำลังคบกันหรือเป็นคู่สามีภรรยากัน นะคะต้องใช้สติในการครองในการดำเนินชีวิตให้มากๆนะคะความรักของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้สวยหรูหรูหราหมาเห่าหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเหมือนคนคนอื่นหรือว่าอะไรก็ตามตอนนี้แต่คุณกับเขาเขารักคุณคุณรักเขา ความรู้สึกมันมีเติมเต็มให้กันและกันอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณความรู้สึกของคุณที่มีให้เขาอันนี้มันเป็นความต้องการความโหยหาความอยากได้ความอยากเจอความอยากพบ ความรู้สึกที่เขาแบบอยากจะบอกคุณวันนี้ก็คือเขารักคุณนะคะเขารักคุณมากไหม นะคะเขารักคุณมากไหม นะคะเขาอยากจะ คือคุณกับเขาน่ะ ไม่ได้ชัดเจนนะเพราะเขาเป็นชาริออตเขาอาจจะไปทำงานเดินทางทำงานที่อื่นเดินไกลบ่อยๆความสำคัญของคุณแบบ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันอาจจะตัดจบความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วเขากลับวนเวียนกลับมาหาคุณอีกรอบหนึ่งเหมือนเป็นความรักที่ เริ่มต้นใหม่อะนะคะคุณโสดเขาโสดมาเจอกันคนโสดคนโสดมาเจอกันแล้วเป็นคนเก่าคนเดิมของคุณ ตอนนี้พอมาเจอกันปุ๊บมา spark กันปุ๊บ คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ นะคะอันนี้นะ Chariot นะเขาอาจจะทำงานไม่ตรงเวลาเขาอาจจะเหมือนแบบต้องทำงานไม่ได้อยู่กับที่ ทำงาน7วันเลย <laughs> ถ้ามี8วันได้คงทำงาน8วันทำโอทีแต่คุณกับเขาคุณก็รักเขานะ เขาก็คอมาหาคุณตลอดเขาก็เหมือนแบบให้ความสำคัญกับคุณอะเพราะเขาหลงไหล ในความเป็นตัวคุณในความมีน้ำใจในความเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ เข้าถึงได้ไม่ได้เรื่องมากทานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ชอบรอยยิ้มของคุณใบหน้าของคุณอบอุ่น อบอุ่นทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่น เป็นคนที่เข้าถึงง่ายอบอุ่น เจรจาอบอุ่นนะคะ เนาะคนคนนี้เป็นคนที่มันเหมือนแบบเหมือนจะเรื่องมากนะแต่ไม่ได้เรื่องมากหรอกแต่เป็นคน keep look keep form keep ไว้ ไม่เปิดเผย ไม่แสดงความรู้สึก ไม่ทำอะไรให้รู้สึกว่าความรักของคุณและเขาอะหรือบางครั้งอะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดอะไร เป็นคนเข้าถึงยากอย่างที่บอกอะเขาเป็นโลกส่วนตัวเยอะฉะนั้นการที่เขาเป็นโลกส่วนตัวเยอะคุณจะไม่รู้หรอก นะคุณจะไม่รู้เขาเป็นคนประเภทแบบหน้าเดียว เขาเป็นเพศประเภทหน้าเดียวเขาไม่ใช่พูดคนพูดเยอะนะ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบอยากจะพูดก็พูดไม่อยากพูดก็ไม่พูดเขาเฟดตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย เขาไม่อธิบายด้วยสมมติถ้าเขาทะเลาะกับคุณเขาจะไปเลยหนีไปเลยอาทิตย์2อาทิตย์ หรือ 2-3 วันเดี๋ยวเขาทักมาเอง ทักมาก็จะประชดประชันนิดนึงหรือจะกวนประสาทนิดนึงอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างนี้มันไม่กระเตื้องแต่ไม่หรอกเขาเป็นคนมีสติเลือกที่จะตัดจบหรือเลือกที่จะนิ่งมากกว่าเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนคุณต้องการเหตุผลคุณต้องการแบบทีเดียวเลยปุ๊บคุณต้องการแบบ ความชัดเจนเลยส่วนตัวเขาใช้ความนิ่งมากกว่า ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันไงคะระหว่างความรักคุณกับเขาเขาใช้ความนิ่งจนน่ารำคาญ คุณชอบคำอธิบายเลยสมมติว่าวันนี้คุณทะเลาะกับเขา คุณก็อยากที่จะให้เขาอธิบายแต่เขาไม่อธิบายเขาตัดจบหรือเขาอาจจะบล็อกคุณไปก็ได้แต่ความรู้สึกของเขาก็คือช่วงที่บล็อกไปเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่อะไรเป็นประมาณนี้คิดถึงคุณโหยหาคุณอยากจะพบเจอคุณอยากจะอธิบายอยากจะกอดจังเลยอยากจะดึงเข้ามากอดจังเลยนะที่รักนะอย่าโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เลือกที่จะพูดนะเพราะว่าเขาคิดแล้วว่าถ้าการที่เขาอะเลือกที่จะพูดอะมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เขาเลือกที่จะนิ่งมากกว่า การนิ่งมันคือการตอบโจทย์ให้ตัวเขาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะมันคือการตอบโจทย์ให้ตัวเขามันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะมันไม่ได้ลดคุณค่าความรักลง การนิ่งการมีสติมันจะได้ไม่ต้องเสียความรัก แบบที่บางทีเขาก็ คิดได้ว่าถ้าการที่เขาใช้โมโหเพราะเขาเป็นคนสองร่างนะสองบุคลิกเขาไม่อยากใช้ร่างสองของเขามาถึงตัวคุณเพราะคุณอ่อนโยนมากกว่าที่เขาจะทำอะไรแบบนั้นเขาเคยผิดหวังเรื่องความรักมาพอเขามาเจอคุณเขาก็อยากจะทนุถนอมคุณไว้ไม่อยากจะทำให้คุณเสียใจมันก็เป็นแบบนี้มันเลยเป็นคนที่เข้าถึงยาก ดูเหมือนอีโก้แรง ดูเหมือนแบบศักดิ์ศรีเขาเยอะอะไรแบบนี้ค่ะแต่เขาชอบกับคุณมากกว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาจะเป็นภาวะผู้นำแต่เวลา เขาอยู่กับคุณอย่างเงี้ย เขาอยู่กับคุณใช่ไหม คุณกับเขาก็จะเหมือนแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเลย นะคะในช่วงนี้นะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักเป็นคนรู้ใจเป็นคนที่ให้ความสำคัญของกันและกัน เป็นคนที่มีอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่า ความโดดเด่นความรักของคุณอ่ะมันกระจายฟุ้งไปข้างหน้าหรือทำให้ความรักของคุณมันเหมือนแบบ มีความหมายมีความหวังกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ความสำคัญคุณ นะคะมากให้ความสำคัญให้เกียรติคุณเพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบ ไม่ได้มีพิษมีภัยกับสังคมหรือไม่พิษมีภัยกับใครอ่ะอ่อนโยนเขาคิดแล้วว่าถ้าเขาเลือกคุณนะคุณจะต้องเป็นแม่ที่ดีหรือเป็นพ่อที่ดีของลูกแน่นอนเข้ากับญาติพี่น้องเขาได้เขาอาจจะเจอคนที่ วางแผนชีวิตไว้แหละ แต่ไม่สามารถเข้ากันได้แต่ตัวคุณอ่ะ คุณทำได้แล้วก็เขาก็กำลังปรับตัวเหมือนกันให้เข้ากับสังคมของคุณ นะคะ เขากำลังปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งที่มันเป็นอยู่นะช่วงเวลาตอนนี้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้กับการกระทำของเขาที่เขากำลังกระทำกับคุณน่ะ เจ้าชู้ไหมก็เจ้าชู้แหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่ทำให้คุณเสียใจ เยอะแยะมากมาย นะคะแรนดอมนี้อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครได้ แต่อาจารย์ก็เชื่อว่าคุณได้รับพลังงานดีๆจากตัวเอง แล้วก็พลังงานดีๆจากเขาเนาะนะทำงานเก่งจังทั้งคุณและเขาอ่ะนี่ไงคุณก็ทำงานเก่งเขาก็ทำงานเก่ง ฉะนั้นคุณก็คลิกแล้วก็ spark หัวใจที่มันตรงกัน หัวใจที่มันเรียกร้องหัวใจที่มันตรงกัน มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ทั้งคุณและเขาอ่ะ เกิดความรักที่ดีๆต่อกันเห็นไหม ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยเนาะ เนี่ยเกิดความรักที่ดีๆต่อกัน มันเลิกก่อร่างสร้างตัวมันทำให้ คุณเห็น แบบ ความอดทนของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่าแรนดอมนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ เพราะความรักของคุณและเขามันตรงใจกันและ spark กันเขาอาจจะมีเรื่องที่มันผิดใจบ้างแต่คุณก็ให้โอกาสเขาให้อภัยเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การดูแรนดอมเนี่ยมันอาจจะมีทั้งถูกและผิดมันไม่ถูกเสมอไปหรอก เลือกหัวข้อนะคะ ที่ตรงใจกับเรา เอาไปปรับใช้และคิดพิจารณา ดูให้ยิ้มดูอย่าเครียด <laughs> บางคนเครียดเครียดนะคะ นึกถึงคนรักก็มาดูแรนดอมดีกว่าเนาะ นึกถึงคนรักก็มาดูแรนดอม แรนดอมมันเป็นแรนดอมแห่งความรักเนาะ แรนดอมนี้มีพลังงานจักรวาลออร่าของทั้งคุณและเขามันตรงคลิกและตรงใจกัน นะเวลานี้เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ อะไรอาวรณ์ห่วงหาคุณอยู่ คิดถึงห่วงหา อยากจะพบเจอคุณอีกครั้ง อยากจะเจออะไรแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะณตอนนี้วินาทีเนี้ยอ่ะโอเคค่ะ คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณเป็นดีคนดีอ่ะ magician ใครก็อยากอยู่ด้วยปะถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็เลือกกับอยู่กับคนแบบนี้นะ อยู่กับคนที่สามารถภาวะกันเป็นผู้นำของเราได้ นะคะ อ่ะวันนี้อาจารย์ก็หวังว่านะคะแรนดอมเนี่ยจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ ยิ้มรับพลังงานที่อาจารย์อ่านพลังงานบวกของคุณตัวคุณเองนั่นแหละมีพลังงานบวกและพลังงานบวกของเขาด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่ ติดตามกันมาตลอดและดูทุกคลิปวิดีโอของอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ แห่งไหน ของโลกนี้ สายดูดวงทุกท่าน สายมูแรนดอมพิอากาศทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนยิ้มยิ้มนะคะ รับวันใหม่ค่ะ